สวัสดีครับ สวัสดี FC สมาชิกคูโบต้าบ้านดุงทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับวันนี้ผมเซลต้นนะครับ พาลูกค้ามาชม L4018 นะครับนี่ครับสภาพ เดิมๆนะครับ ผมเพิ่งลงมาใหม่ๆนะครับนี่ครับเข้ามาชุดนี้นะครับมีแต่คันสวยๆนะครับ นี่ครับเป็นรถปี 65 นะครับผม ราคาอยู่ที่นะครับ 390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับปิดการขายนะครับ คันนี้นะครับ L4018SP นะครับตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทำสีฟรีรอบคันนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรสอบถามเซลล์ต้นนะครับ 061-073-8682 นะครับ นี่นะครับรถเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าชอบแค่คันนี้คันเดียวนะครับ นี่ครับ L4018 นะครับ ลูกค้ามาจากอำเภอแวงน้อยนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็อย่าลืมนะครับทักแชท add ไลน์นะครับเซลล์ต้นมาที่เบอร์ 061-073-8682 บรรยากาศวันนี้เย็นสบายสำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดการขาย สวัสดีครับ